พระเอกพูดไหม
โอ้ครับจะเล่นไพ่ยังเป็น
เห็นไหมพระเอกช่องพระเอกช่อง
พระเอกซ่องผมพูด
หึเอา
เรื่อง
ผมไปกล้าปลา
นี่กินอะไรกันครับ
วันนี้
ผู้หญิง
หัวกุ้งมังกรครับพี่น้องเอ้ยวันนี้นี่พี่น้อง
เวียว่าพิษจะเปิดทำพัดลมตัวนี้
เมื่อพี่ต้นเพิ่งไปจับมาหยิบมาใหม่ๆนะ
หัวกุ้งมังกรครับผม
อืม
พิษจะพัดลมผมมันปลิว
อืม ไปเลยใหม่มากพอดีเห็นน้ำมันหน่อยก็เลยไปงุ่ม
งมหอยไปงมหอยแต่ได้ที่มาเนี่ย
ลองชิมลองชิมกุ้งมังกร
กินครับกินกินเลยครับ พี่น้องเด้อมาเด้อ
อ๋อนี่ขนมจีน
บ่ตายก็กิน
ปรับโยไว้ข้าง
พี่ต้น
ต้นถึงไหมน่ะ
ล่างเลย
ต้นทำเข็นยาวๆนะ
นี่ไม่ต้องห่วงพี่
จำได้ตอนที่ผมไปกิน
แล้วพี่ก็ย่างหยิบเอง
บอกพี่ต้น บอกพี่ต้นทำเข็นยาว
ผมกินปูคาเบโอไดเลยพี่โอ
กูกินเข้าบ้านแล้วก็ไปซื้อ
เขาก็ทิ้งไว้ข้างล่างแล้วลูกลงลูกลง
เออไม่เป็นไรเอาถุงเลย
ตรงมันใหญ่
ที่อยู่กับต้นสองคนอยู่นี่ถุง
ลูกเล็กก็มี
อืม
เนี่ยเนี่ยอะไรอะไรสงสัยด้วย
พี่ต้นแล้วยานถุงขาว
อ๋อ
เออทุกวันนี้แกเกลัวถุง
ๆไม่ไม่ทำงานกับพี่โจ้ระแวงหน้าระแวงหลัง
อืม
โจโจสงสัยดิ
กลัวกลัวพี่โจ้ว่าถุงคลุมหัว
โจบอกว่าผมสงสัยนะโจบอก
ว่าทำไมชื่อเหมือนกันเนาะ
โจต้นเลยดังอยู่จังเนอะ
อันนั้น ต้นต้นนะที่ที่ขอขอเมียให้มีเมียน้อยกับชื่อต้นเหรอ
จะให้จะให้หนูเล่าให้ฟังอีกรอบไหมล่ะนะ
แล้วแล้วแล้วไล่สุดเลย
แม่ไม่ใช่ไลฟ์สดวิดีโอครับ
อ๋อนึกว่าไล่สุด
เดี๋ยวผมไปตัดต่อ ผมต้องลงใส่สติกเกอร์ใส่
วันนั้นอุตส่าห์จะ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 ถ่ายรูปใช่ไหมไปฉีดวัคซีน
เห็นไหมเห็นเนาะอืม ใช่
มาจ้า
อืมนางเอกช่องของเรา
นี่ค่ะ
คนดูวันนั้นเรากินอ่ะ
ผัก กองโตๆนะคะ
มันนี่เป็นแมงบงครับ กินผัก
อืม
แซ่บแซ่บจ้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผักอะไรนะ
เราอยู่ญี่ปุ่นไม่ค่อยได้กินเนื้อ
ผักแคลเลี่ย
อีสานอะ
มันแพง
ผัก
ของที่ฝรั่ง
ไปเรื่อย
ผักหอมเปร ย์ผักหอมเปรย์
ที่ฝรั่ง
อันนี้เขาเรียก
ภาษาเหนือห้องหอมเปิ้มเปอร์
อันนี้ผักชีเยอรมันครับผม
อ๋อ
ภาษาภาษาลาวเรียกว่าอะไร
บอกเราเลย
นี่เหรอของเปไงของเปไงที่ต้นพูดอยู่เมื่อกี้
ไปเนี่ยไปเนี่ยหอมเปย์
มันจะเรียกผักคุณล่าเขาเรียกผักอีหลาเขาเรียกผักอีหลาเนี่ยผักคุณลา
ไปไปเนี่ยเหรอ
ไม่
แม่นบอ
จริงเหรอไม่ใช่
ผักอีหลา
มัน
ใช่เหรอ
บ้านบ้าน
มีผักนางเลิศอีกผักหนึ่ง
บ้านเป็นเรียกผักผักอีหลา
ผักนางเลือด
ใบอีหลาเอออันนี้
จริงเหรอ แล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะ
บ้านบ้านเป็นเรียกใบอีหลา
รอใบอีลา
พูดนะพูด
แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะกระป๋องเขียว
ตายแล้วกู ไม่ได้ดิ
เอาเป็นตัวเลยดาว
โดนบอก
โดนดิ
ยกมาเลยมีตั้ง
เออ
ไม่ใช่มัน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 
เก้าตัว
งวดก่อนอ่ะ
จานเล็ก
ไอ้ก็ว่าอยู่ที่ไอ้ไอ้เงี้ยใช่แง่ขวาคือ
มันมันผิด แต่พี่เดี๋ยวพี่ไปใส่สติกเกอร์เอาเดี๋ยวพี่ไปใส่ส
เอาไปอาจารย์มาใหม่ไปไป
จานใหญ่นะจานใหญ่นะ
ติกเกอร์
อาจารย์ใส่เข่ามา
จานอันแหละพี่เพียงว่างั้นแหละ
เออ
มันใส่ปลาไม่ได้ เดี๋ยวก็ลืมว่ามันต้องใส่ปลาไง
แต่มันมีต้นมาจากต้นกะลา
ครับ
ขี้อะไรมาก่อน
เอา
เอาเด้อพี่น้อง เราเราเราดองยาเออ
อ่า
เอาแล้วถ้าใครจะใส่ปลา
ต้องห่วงว่าเรากินรถ
พี่โออ่ะ
นี่
ขยับมาหาพี่ดาวอีกนะเดี๋ยวออกก่อนผัดไทยเดี๋ยวไปทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
กิน
ดาว
ห่อห่อใส่กล่องไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวห่อไปส่งกลับบ้าน
อืม
ผมต้องซื้อข้าวกิน
ไม่
พรุ่งนี้พี่ก็มาทำงาน
พี่ก็มาไม่ใช่เด็ก
ไม่เอาไว้กินวันต่อไป
เอา
ไปห่อให้ค่ะ
ใส่ตู้ ใส่ตู้ไม่มีหรอกกับข้าวมีแต่เบียร์มีแต่เหล้า
นี่ ใช่กับข้าวตู้ข้าวผมไม่มีไม่มีกับข้าว
ยิงไปเลยยิงไปเลย
เอาดาว
เออ
ไม่ต้องห่วง
มีมีแต่เหล้ากับเบียร์
ตัวมาหัวปลามันมา
มาหัวกุ้งแกชอบหัวกุ้งเออ
เบียร์ เบียร์กินหัวปลาไม่เปลี่ยน
นี่นี่เอาหัวกุ้งนี่ให้แก นี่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 
เดี๋ยวปีใหม่หนูซื้อซื้อกุ้งหัวกุ้งมาให้อีก
ซื้อมาเลย เอา lobster เลย
นะเท่า lobster เลยเหรอ
โอเค
lobster นะไอ
ไม่มีแต่หัวที่เขาทิ้ง
ไปสอนกุ้งมานะครับพี่น้อง เนี่ย
พี่ไอเดี๋ยวปีใหม่นี่
ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
คาราโอเกะพี่ต้นนะ คาราโอเกะพี่อ่ะ
ไม่ไม่เกิด มันเกิดเปียไม่เกิด
ลูกพี่ว่า
เออจะมาเจอภัยมันจะมาเกิดเมีย เครื่องไม่ติดซ้ำ
ลูกพี่ว่า
ถ้าบอกเสียใจเดี๋ยวก่อนสิก่อนสิถึงเนี่ยมันเกิดข้างบนปุ๊บ
แต่ปุ๊บหามือ
ไว้ก่อนแล้วใช่
ลอกลอกไม้จับไม้ไม่วางเนี่ย
อืม
ไม่เอาก่อนแล้วใช่พี่โย
ไม่ยอมวางไม้เลยพี่โย
ซ้อมต้องหลายวันเนาะ
เมื่อซ้อมดีก็เมื่อเอาจริงไง
แล้ว แล้วแล้วสอบมาสองคนนะพี่พี่ต้นเรามาลองไม้ไม่ติดพี่โยลองไม้ติดไม่วางเลย
แล้ว แล้วนั้นเบียร์อยู่ด้วยไหม
บอกพี่เสียงมันรีบมันเสียงแหง
พี่ไม่มา พี่ต้นบอก
มันก็ตัดปัดตัดปัดแล้ว
พี่พี่ เดี๋ยวว่าขึ้นมาได้แท้พี่ลูกพี่ไม่ยอมวางไม้เลยใช่ไหม
โอ้ตาหนักเลย
ตีสองเลย
ครบมาได้เลยสู้
ลูกพี่
เอาก่อน
ลูกพี่ไม่ยอมวางไม้เลยว่ะ
เอาหัวกุ้งไว้ให้ดาวด้วยเด้อ
มวนอยู่คนเดียวทั้งนั้น
ทุกคนเอาหัวกุ้งไว้ให้ดาว
ยังไม่หยุดพูดอีกไม่หัวเลยบอกว่า
อืม
อย่าหาเหยียบตีนเมียก็ไม่เจอหาสั้น วันนี้นั่งตั้งกันไงวันนี้
ไม่ใช่คิดว่าจะกินเบียร์ได้ไปเหยากินพี่โยนะ
ระวังนะ ดูด้วย ไม่ใช่แบบเหยียบอย่างเดียวไม่ได้นะ
ผมไม่กูลูกพี่บอกว่า กูชินแล้วก็ว่า
เอาพี่ต้นก็พูดจริงเนาะ
เอาพูดตัวว่าเอาลูกพี่ไปเล่นจะเอาใครไปเล่น พวกนั้นมันรู้ใจบ่เออมีใครรู้ใจบ่เนี่ยเอาเล่นได้บ่พวกนั้นอ่ะ เออ
พี่เบียร์ไม่ตอบเลย ตอบเพลงแกคิดหนักแล้ว
เขาโกรธเรา
ไม่กำลังขอเงินเมียอยู่
บ่มีอะไรสิสิหาค่าเรา
กำลังขอเงินเมียอยู่ไง
โอ้ยแค่สองเพลง
สิกินมันอย่างนี้หรอก
บางที่แกก็ชนะก็ยังบ้าไม่ได้
แต่อยู่บ้านใครอ่ะ
ในบ้านอยู่คู่
เออบานในถูกเออ
อันดับหนึ่งหมดเลยเนี่ยมันปะ
สองนัดนี่ยิงไปห้าลูก
โอ้โหเชลซีก็ชนะสองนัดเหมือนกัน
ไม่ไม่ได้เออหกแต้มยิงห้าลูก
แต่เชลซีชนะแต่ทีม
พี่ต้นซื้อปลามาจะแพ็คสอง
เก่งๆนะ
สาม
สาม
สามแพ็คห้าคนคนละจักตัว
เออคิดไปด้วย
นั่นแหละคนละนั่นไปเลย
มันมีเก่าตัวแพ็คละสามตัว
อืม
คนละสองตัว
ใส่แพ็กละสามตัว
พี่ย่างหมดเลยเหรอหนูคิดว่าพี่ย่างแค่สองแพ็คนะ
พี่โยเนี่ยที่แรกก็ให้ให้แค่สองแพ็กแล้วแล้วพี่โยบอกเอาอีก
ไม่เห็นแล้วมีเขาต้องตัวเออ เขายังบอกอยู่มันหนาที่แล้ว
อืมกินไปเลยอืม
เขายังบอกจะมาแล้วบอลหนาที่มันเกิด
เหลือดีกว่า
พรุ่งนี้ก็กินอีก
ขาดพี่
ให้พี่ต้นเรือพรุ่งนี้ก็กินอีก
เหลือก็ตำ
ได้ไม่พี่ดาวไปกินของเก่า
เหลือก็ตำตัวเลยเออ
คุณนี่ก็ตำซั่วหมดเลยแหละ
เออประแดกก็มี ย่ำกับปุ่น
กินดิ
บอกว่าเขายังไปเบิ่งเขายังไปเบิ่งห่างไอ้โยมบ้านเขาตอนแรกเขาบ่ซื้อหัวปี
เว้น
เขาว่าสิไปซื้อมื้อใหม่มื้ออื่น
ไว้ไหนมันกลางปีเรื่องไงเจ้าว่าไปทั่วเนาะ
เลยกลางปีหรือไหมอีกสี่เดือนมันจะสิ้นปีเลยนะ
ห้อง
เอาเอาเอามากางนะ
เดือนนี้เดือนแปดเนาะเดือนหน้าเดือนเก้า
อีกสี่เดือนเนี่ย
ไว้ไวเดี๋ยวหนูได้ไปต่อวีซ่าอีกแล้ว
โจ้โจ้ถามเปียบวะ
ว่า
ตอนไปเฮ็ด
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตก็เฮ็ดบัตรประชาชน
เดี๋ยวตั้งสี่เดือนหมดปีหน้าเนอะพี่อ่ะ
บอก
ให้ให้พาสปอร์ตไป
โจ้โจ้
จองจองในเน็ตแน่
ปีหน้าปีหน้าคุณจะว่าถามจุดเรื่องจองเน็ตทั้งเน็ตเดี๋ยวจะมาถาม
เดี๋ยวแปลส่ง น่าจะแปลส่งลิงก์มาให้แกก็ได้แปลมีลิงก์อะไรอยู่
เออ แล้วแล้วจะถามพี่โยศหรอกวันจันทร์ก็เขาวันจันทร์แม่นบ่
แล้วของพี่โยก็มีแปลที่แปลส่งให้ลิงก์นั่นแหละ
เออวัน มันโจ้เขามาเมื่อไหร่วะวันจันทร์แม่นบ่
เพราะจันนี่เป็น
วันจันทร์นี่แหละ
เมื่อจันนี่เป็นบักเทพแม่นบ่
โจ้
ก็อันที่โจ้ยอ่ะวันจันทร์แล้ว
อืม
มีเรื่องพิเศษ
มันส่งลิงก์ให้บ่ยาก
เพราะว่าเปียส่งให้พี่โยอยู่มีอยู่
เพราะว่าโจ้มุกล้าถามเปียว
แต่
แต่ถามว่าเราคุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ย
บ่
อืมแต่ว่าแกไม่ได้คุยแกไม่ถามเปียเราคุยกันเรื่องอื่นบอกนั้นนั้นนี่ทำมันไม่ได้ทำมันเนาะ
ปีหน้ามันพาสปอร์ตก็หมดวีซ่าก็หมดเออไม่ไม่ไม่ใช่
ของพี่
เรื่องก็ปีหน้าไม่ใช่เหรอ
วีซ่าหมด อ่าบัตรบัตรประชาบัตรประชาชนก็หมดต้องได้ไปต่อ
พี่หน้าพี่หน้าสองศูนย์
ของพี่พาสปอร์ตจะปีหน้า เอ้ยวีซ่าปีหน้าตอนแรกก็นึกว่าปีนี้
ปีหน้าครับสองพันยี่สิบสองก็ไม่ได้ต่อไปเปลี่ยนแค่ใบบัตรนะ
เมียบอก เมียบอกหูไม่ดี ตาผู้เฒ่าแล้วตาเดือนสิบถ้าเกิดว่าสิบเดือนนี้เอ้ยไหนสิบเดือนหน้าเอ้ยสิบปี
บ่บ่บ่ปีนะ
ปี
หน้า
ลูกหนาลูกหลังหมดแล้วเนาะ
ผมก็ปีหน้าเหมือนกันเดือนเจ็ด
บ่ได้กลับไทยจักปีแล้วเนาะอย่าเบิดเนาะ
เมื่อวานนะทำไมเขาเหลือราคาอะไรวะ
เออ
เอาพี่ทอดไม่มีเนี่ย
เอาไปเอาไป
มีตัวทอดเต็มทุกเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานเนี่ยปิด
วันนี้วันนี้ วันนี้ออกไอเฟรนช์ฟรายให้ลูกค้ามันบอกว่าเผ็ด
เมื่อวานนี่ เมื่อวานเนี่ยปิดไว้ยัง
ฮะ
ลูกค้าไม่เอาเฟรนช์ฟรายเผ็ด เด็ก
บ่ก็เผ็ดตัวทอดบักพริกเนาะขนาดทอดอันปลาต้องโกยังเผ็ดเนาะ
ทำโมโหแล้วเนาะเอากระทอดเลยแหละ
แล้วก็มันเอามันตีกลับมามันบอกว่า
บ่ ทอดเออผมทอด แล้วผมไปทอดปลาต้องโกตอนที่หลังมันเผ็ดเลยปลาขนาดปลาต้องโกยังเผ็ด
ลูกค้าบอกว่า ลูกค้าบอกว่าเป็นเฟรนช์ฟราย
เราปนโกจะทอดไปลูกพี่
โอ้แปะ
เผ็ดอย่าง
ไม่ละเมื่อวาน
โอ้เกินเกินเวลาหรอกบ่
นี้
จะทอดไปลูกพี่ไม่ละเมื่อวาน.
ได้